ดราม่าท้ายเกมลิเวอร์พูลโดนยิงทดเจ็บนะครับเสมอเอเวอร์ตันไป2-2นะครับเกมโคตรเดือดเลยเป็นหนึ่งเกมที่ลิเวอร์พูลนั้นต้องเอาไปเป็นบทเรียนนะครับกับการเล่นในเกมนี้นะครับเล่นไปตามอารมณ์เล่นไปตามเกมเอเวอร์ตันนะครับจนในท้ายที่สุดแล้วพลาด3แต้มที่สำคัญไปแต่1แต้มก็ยังเป็นเรื่องที่ดีนะในการเจอเอเวอร์ตันสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง โอเวอร์ฟุตบอล และสวัสดีแฟนคลับผู้รักฟุตบอลทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปพูดคุยนะครับหลังจากที่ลิเวอร์พูลนะเนี่ยก็คือเจอกับเอเวอร์ตันนะครับเจาะแผนเลยว่าลิเวอร์พูลนั้นในเกมเนี่ยช่วงเวลาไหนเล่นรูปแบบไหนและพยายามแก้เกมยังไงบ้างนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยจะเล่นยังไงนะครับคือเป็นหนึ่งเกมที่ยากสำหรับลิเวอร์พูลนะครับตั้งแต่เริ่มอยู่แล้วแหละเพราะเป็นการเล่นบอลที่หนักมากๆลิเวอร์พูลนั้นไม่สามารถเล่นในรูปแบบที่ตนเองถนัดได้เลยคือเอาง่ายๆนะครับลิเวอร์พูลถูกบีบให้เล่นนะครับในรูปแบบเดียวตลอดเลยก็คือออกปีกอย่างเดียวเลยนะครับเป็นเกมที่ยากลำบากมากๆแต่ด้วยการแก้เกมของอาร์เนอร์ที่พยายามแก้ในหลายๆ ครั้งโอเคแหละบางครั้งอาจจะดูแบบว่าแก้ไม่ได้ดีหมายถึงว่าพยายามแก้แล้วแต่ไม่สำเร็จแต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับด้วยการแก้หลายๆ จังหวะทำให้เอเวอร์ตันนั้นก็มีรวนเหมือนกันนะครับ feel แบบว่าเฮ้ยมันมาแบบนี้อยู่แล้วนะแล้วมาแบบนี้อีกแล้วนะจนกระทั่งลิเวอร์พูลนั้นก็สามารถได้ประตูที่ตนเองนั้นต้องการโอเคไม่พูดเยอะไปดูกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้างเพื่อนๆเบื่อหรือเปล่าเปิด YouTube เพลินๆโฆษณาก็เด้งมาโดยที่เรานั้นกำลังดูเพลินๆดูฟินๆแบบนี้ทุกครั้งไปผมจึงแนะนำบริการหาร YouTube Premium เริ่มต้น 14 บาท หรือรายเดือน 59 บาท อีกทั้งโปรโมชั่นแถมฟรีวิวอีก 60 วัน คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วดู YouTube ได้โดยไม่มีอะไรมาขวางกั้น add ไลน์มาที่ Berry 4K ฐานลูกค้ากว่า 50,000 คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องไม่ต้องเป็นกังวลใดๆทั้งสิ้น มีบริการแจ้งเตือนหากหมดอายุอัตโนมัติ ต่อราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่มเป็นอันขาด หรือถ้าอยากดู Netflix นั้นก็สามารถติดต่อเจ้านี้ได้ด้วยเช่นกัน อย่าลืม add ไลน์มา Berry 4K หรือสแกนหน้าจอนี้ได้เลย ก็สำหรับเกมนี้นะครับเป็นเกม Merseyside Derby Match นะครับซึ่งแน่นอนว่าก่อนเกมนะครับยังไงเนี่ยเดาไม่ยากว่าเกมนี้นั้น จะเป็นอะไรที่มันดุเดือดมากๆเลยนะครับลิเวอร์พูลเจอเอเวอร์ตันเมื่อไหร่แล้วก็ดุเดือดตลอดเลยนะครับซึ่งเกมนี้นะครับก็เป็นตามสไตล์เอเวอร์ตันเลยเมื่อเจอลิเวอร์พูลนะครับโดยจะมีการเล่นไล่ press ที่หนักมากๆเลยนะครับก็คือจะเป็นการไล่ press หนักใส่ลิเวอร์พูลจะมีตอดเล็กตอดน้อยนะครับจึงทำให้ลิเวอร์พูลนั้นเล่นยากมากๆ ซึ่งเกมนี้ผมมองว่าอาร์เนอร์นั้นเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนแก้แผนด้วยนะครับคือรู้แหละว่ากองกลางคู่เบอร์ 6 นะครับอย่างแม็กลิสเตอร์แล้วก็แดนกาเฟนแบกนั้นหากยืนคู่กันตรงกลางเนี่ยคงไม่สามารถพลิกบอลได้แน่นอนเพราะเอเวอร์ตันนั้นเล่นหนักนะครับแล้วก็เข้าบอลเร็ว จึงทำให้เกมนี้รูปแบบการยืนกองกลางนั้นก็จะเป็น 4-3-3 เหมือนยุคคล็อปเลย โดยแม็กลิสเตอร์นั้นก็จะยืนนะครับเป็นกองกลางตัวซ้าย แล้วก็โซโบนั้นยืนเป็นกองกลางตัวขวาไรอันกาเฟนแบกนั้นก็จะยืนเป็นกองกลางตัวรับนะครับโดยเกมนี้เนี่ยจะพยายามเน้นพลังงานเลยในแดนกลางนะครับแต่นะครับทางด้านเอเวอร์ตันนั้น ก็มีการปรับแก้นะครับรู้ว่าพวกเขานั้นน่าจะแพ้กลางลิเวอร์พูลนะครับก็พยายามปิดเลยไม่ให้ลิเวอร์พูลนั้นสามารถเซตบอลจากแดนกลางได้จึงทำให้ทั้งเกมอ่ะส่วนใหญ่ละกันเนาะต้นเกมลิเวอร์พูลจะเป็นการเซตบอลนะครับคือให้ฟันไดนั้นเปิดบอลให้กับซาล่าหลายๆจังหวะนะครับเล่นเอาเอเวอร์ตันนั้นก็แก้ไม่จนเลยนะครับกับการแก้เกมของลิเวอร์พูลหนนี้แต่ซาล่านะครับเมื่อรับบอลจากตรงข้างได้ก็จริงนะแต่เอเวอร์ตันนั้นเนี่ยยืนแพ็คตรงกลางแน่นมากๆทำให้ลิเวอร์พูลนั้นก็ไม่สามารถเจาะเข้าไปได้นะครับเกมมันก็เลยตื้อๆตันๆมากเลยในช่วงแรกแล้วด้วยเกมนะครับที่นักเตะลิเวอร์พูลได้บอลปั๊บก็เข้า press เร็วเลยทำให้การเล่นของลิเวอร์พูลในเกมนี้ค่อนข้างยากลำบากเลยนะครับจุดหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยนะครับคือทางด้านของดีอาร์ตยืนหน้าเป้าให้กับลิเวอร์พูลเนี่ยตำแหน่งหน้า false nine ผมมองว่ายืนไม่ได้นะครับเพราะว่าอะไรเกมนี้เป็นเกมที่มันหนักหน่วงมากๆเอเวอร์ตันเข้าถึงบอลเร็วพอเป็นดีอาร์ตลงมาเล่นปั๊บเนี่ยทำให้ลิเวอร์พูลไม่สามารถเก็บบอลแดนหน้าได้และทำให้นะครับแนวรุกของลิเวอร์พูลซาร่าแล้วก็กัคโปนั้นไม่มีตัวเชื่อมนะครับคืออย่างน้อยๆถ้ามีกองหน้าที่เก็บบอลแดนหน้าได้เนี่ยมันก็จะทำให้ปีกทั้งสองข้างนั้นมีเวลาในการเล่นมากกว่านี้หรือนะครับมีช็อตในการเล่นเชื่อมบอลกันพอเป็นแบบนี้ปั๊บทำให้ลิเวอร์พูลนั้นเกมเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าตายเลยนะครับในการเล่นเกมรุกนะครับเกมเนี่ยทั้งสองฝั่งเหมือนบอลโยนเลยก็คือโยนเข้าไปหาข้างหน้าเอานะครับเหมือนลุ้นกันเลยว่าใครนั้นจะชิงโอกาสได้ดีกว่ากันซึ่งแน่นอนว่าเอเวอร์ตันผมมองว่าครึ่งแรกนั้นเนี่ยเล่นดีนะครับหมายความว่าเล่นตอบโต้กับลิเวอร์พูลได้ดีมากๆคือพวกเขานั้นใช้จังหวะในการเล่นได้ดีนะครับก็คือพยายามเลยเอเวอร์ตันไม่คิดอะไรมากนะครับได้บอลปั๊บพยายามเปิดออกปีกในทันทีเลยนะครับลิเวอร์พูลนั้นก็พยายามไล่ press พอรู้ว่าเอเวอร์ตันนั้นเซตบอลไม่เป็นนะครับก็คือเซตบอลไม่ดีนั่นแหละคือเอเวอร์ตันนั้นเนี่ยได้บอลปั๊บก็หวดยาวขึ้นไปเลยนะครับแต่ปรากฏว่าหวดยาวขึ้นปีกดีมากๆแล้วก็ด้วยความที่ว่านะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาลิเวอร์พูลเกมนี้ก็กาวด้วยร็อบโบเนี่ยกาวมาหลายเกมแล้วมีช็อตที่ผลักเขาแบบผลักทำไมก็ไม่รู้นะครับหรือนะครับการออกบอลแต่ละครั้งนั้นเป็นการจุดพลุออกไปนะครับคือเตะยาวออกไปแล้วก็ไม่ได้มีเป้าหมายข้างหน้าทำให้ลิเวอร์พูลนั้นเสียจังหวะในการเล่นเกมรุกหลายครั้งหรือคอนเนอร์แบรดลีย์นั้นก็มีหลายช็อตหลายจังหวะก็เสียเหลี่ยมในการเล่นนะครับแม้กระทั่งการออกบอลเองหรือการวิ่งสอดในบางครั้งเนี่ยก็ดูไม่ค่อยสอดคล้องกับเพื่อนสักเท่าไหร่ในช่วงครึ่งแรกนะครับทำให้ลิเวอร์พูลครึ่งแรกเนี่ยเล่นยากมากเพราะว่ามีหลายตำแหน่งเลยในเกมนี้นะครับที่ทำได้ไม่ดีนะครับอย่างแบ็กซ้ายแบ็กขวานั้นอย่างที่เราเห็นเลยนะครับโดนใบเหลืองแบบอะไรก็ไม่รู้นะครับคือมันไม่ควรโดนอ่ะทั้ง2ใบเหลืองทำให้มันเกมเล่นยากมากๆอย่างลูกแรกนะครับที่ลิเวอร์พูลโดนเนี่ยอันนี้เนี่ยก็เป็นความผิดพลาดของนักเตะลิเวอร์พูลเลยมือนะครับแล้วก็ประมาทด้วยเช่นไม่มีใครไปยืนนะครับปิดกำแพงเอาไว้นะครับหรือแม้กระทั่งนะครับลูกนี้ก็เหม่อได้ชัดเจนเลยจนกระทั่งนะครับถูกเบโต้ยิงเข้าไปก็เป็นลูกนะครับที่สมควรเลยล่ะที่ลิเวอร์พูลจะโดนนะครับแต่ไม่นานลิเวอร์พูลก็สามารถตีเสมอ 1-1 ได้ลูกนี้นะครับต้องชมความยอดเยี่ยมของซาร่าแล้วก็แม็กอลิสเตอร์จริงๆเนี่ยรูปแบบการเล่นแบบเนี้ยเราเห็นแม็กอลิสเตอร์เล่นบ่อยมากๆในฤดูกาลนี้ก็คือเล่นสอดเข้ามาในการโหม่งในการยิงนะครับแต่มันไม่ค่อยได้โอกาสหรือว่า ใช้จังหวะได้คุ้มค่าสักเท่าไหร่แต่เกมนี้สามารถทำได้นะครับเป็นลูกโมงมงดีมากซาร่าก็เปิดดีด้วยนะครับหลักๆการเล่น play เนี่ยของลิเวอร์พูลคือง่ายๆเลยลิเวอร์พูลนั้นพยายามกระจายตัวนะครับยืนให้ห่างมากๆเพื่ออะไรเพื่อมีพื้นที่ในการเล่นมากยิ่งขึ้นคือถ้าแบบว่าเล่นบอลแคบๆโอเคแหละลิเวอร์พูลจ่ายบอลสั้นดีแต่เอเวอร์ตันเล่นหนักขนาดนี้นะครับลิเวอร์พูลนั้นไม่สามารถทำอะไรได้เลยก็ยืนให้มันห่างซะเพื่อมีเวลาในการเล่นมากยิ่งขึ้นก็นับได้ว่าเป็นการแก้แผนที่ดีของอาร์เนอร์นะครับแล้วก็หลังจากที่ตีเสมอ 1-1 ได้อันนี้ค่อนข้างชัดเจนเลยว่าอาร์เนอร์เซตแผนมาแบบนี้อย่างที่ผมพูดเป็นกองกลาง3คนใช่ไหมแล้วกับแฟนแบกยินต่ำสุดโซบาสไลนะครับเป็นกลางขวาแม็กอลิสเตอร์เป็นกลางซ้ายและพอลาเล่นเกมรุกเนี่ยทางด้านแม็กอลิสเตอร์ยืนขึ้นไปในระนาบเดียวครับกับดีอาร์ตนะครับหรือแม้กระทั่งโซโบบางจังหวะก็ขึ้นไปในระนาบนั้นแล้วดีอาร์ตลงมาต่ำบ้างบางจังหวะแล้วก็ปีกสองข้างเนี่ยขยายออกไปมากๆเลยเพื่ออะไรนะครับเพื่อทำการกระจายตัวนะครับทำให้ทางด้านของเอเวอร์ตันนั้นเนี่ยก็เล่นยากแล้วนะครับพวกเขานั้นเนี่ยเลือกที่จะเล่นนะครับในรูปแบบไหนก็ยากก็คือถูกเซตไว้เลยว่าเอเวอร์ตันห้ามแตกโซนเป็นอันขาดเอเวอร์ตันก็เลยเห็นเลยนะครับจะยืนแพ็กกันเป็นหลัง4ไม่ได้กระจายออกมาทำให้ซาร่านั้นมีพื้นที่ในการเล่นบอลเพิ่มมากยิ่งขึ้นแต่นะครับแต่ก็ต้องพูดว่าพอมีพื้นที่ปั๊บทางด้านเอเวอร์ตันเนี่ยก็ไล่ press ในทันทีเกมมันก็เลยตื้อตันตันเราไม่ได้เห็นนะครับทางด้านซาร่าวิ่งไปตรงปีกสักเท่าไหร่ก็คือต้องหุบเข้ามาข้างในเพราะไม่มีพื้นที่ในการเล่นนะครับก็นับได้ว่าเอเวอร์ตันก็แก้เกมมาดีลิเวอร์พูลก็พยายามหาช่องทางในการเล่นนะครับแต่หลักๆเกมเนี่ยด้วยความที่มันแย่ละกันเนาะกองกลางไม่สามารถเซตบอลได้นะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาเนี่ยก็รั่วเหลือเกินหมายถึงว่ากาวนะในการเล่นจึงทำให้เกมนี้ค่อนข้างเงียบกัคโปก็แทบไม่มีบทบาทเลยนะครับถ้าให้ผมพูดจริงๆเนี่ยผมมองว่าทางด้านของอาร์เนอร์นะเนี่ยรักพี่เสียดายน้องเกินไปคือโอเคแหละกัคโปก็ฟอร์มดีดีอาร์ตก็ฟอร์มดีแต่ก็ควรให้เล่นไปคนหนึ่งเลยนะครับจะเป็นดีอาร์ตก็ได้สตาร์ตตัวจริงหรือแม้กระทั่งกัคโปหรือเล่นในเกมที่เขานั้นควรจะเล่นในเกมนั้นๆอย่างเกมเนี่ยปีกซ้ายนะครับผมมองว่าก็ควรเป็นดีอาร์ตเล่นมากกว่ากัคโปก็เอากัคโปลงมาเล่นนะครับแล้วหน้าเป้าเนี่ยโอเคนูนเยสอาจจะไม่ได้แบบว่ามีความจบสกอร์ที่มันเฉียบคมแต่เกมนี้มันก็ควรจะเป็นนูนเยสนะอย่างน้อยๆนะครับความเป็นกองหน้าอาชีพนูนเยสนั้นก็ยังพอมีการเก็บบอลได้นะครับหรือนะครับสามารถดึงตัวประกบได้จึงทำให้เกมนี้ลิเวอร์พูลในครึ่งแรกนั้นนะครับการที่ตีเสมอ 1-1 ได้ผมมองว่าโชคดีหากยังตามอยู่ 0-1 โอกาสนะครับที่จะกลับมาเสมอยากมากๆเพราะเอเวอร์ตันนั้นเล่นเขี้ยวมากๆและเกมนี้นะครับบอกเลยว่านะครับเล่นกันหนักนะครับกรรมการก็เป่ากาวเหลือเกินบางช็อตบางจังหวะไม่ควรฟาวก็เป่าฟาวนะครับเลยทำให้เกมเนี่ยก็คือกรรมการคุมไม่อยู่เลยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าใบเหลืองว่อนเลยล่ะในครึ่งแรกคือลิเวอร์พูลเนี่ยถ้าเป็นครึ่งหลังเนี่ยก็ต้องมีการปรับและก็แก้เกมเยอะกว่านี้นะครับอย่างน้อยๆต้องหาวิธีแก้แล้วนะครับกับการที่ถูกเอเวอร์ตันนั้นน่ะ press หนักอย่างนี้ควรทำอย่างไรนะครับอย่างน้อยๆผมมองว่าแดนหน้านั้นเนี่ยก็ไม่ควรเป็นดีอาร์ตแล้วคือขยับดีอาร์ตไปยืนปีกก็ได้หรือยังไงก็ได้นะครับหรือกัคโปเปลี่ยนออกเอาดาวินมาแล้วก็ให้ดาวินไปยืนหน้าเป้าเพื่อทำการเก็บบอลพอลิเวอร์พูลเนี่ยไม่สามารถเก็บบอลแดนหน้าได้ปั๊บเอเวอร์ตันจึงมีจังหวะในการฉาบฉวยนะครับในการสวนกลับหลายครั้งนะครับคือมันเป็นความอันตรายเลยนะที่ปล่อยเอเวอร์ตันเล่นได้แบบนี้ส่วนคู่กลางนะครับอย่างโซโบกับแม็กอลิสเตอร์นะถ้าแม็กอลิสเตอร์นอกจากการยิงประตูเนี่ยสำหรับผมมองว่าเกมนี้ก็ไม่ได้แบบว่า เล่นดีมากมายอะไรขนาดนั้นนะครับโอเคแหละเล่นแบบว่าบางจังหวะได้ค่อนข้างโอเคค่อนข้าง flow แต่นะครับมันมีมาตรฐานดีกว่านี้สำหรับแม็กอลิสเตอร์หรือแม้กระทั่งโซบอสไลก็มีการไล่ press ที่ดีแต่เกมเนี่ยการไล่ press นั้นเนี่ยด้วยความที่ว่าเกมมันแบบว่ายิงกันห่างมากๆนะครับการไล่ press ของโซโบก็ไม่ได้มีอะไรมากแล้วก็โซโบนั้นนะครับบางช็อตบางจังหวะการจ่ายบอลหรือนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับการเล่น play แรกของเขานั้นก็ดูเหมือนว่ายังไม่ค่อยพร้อมในการเล่นสักเท่าไหร่นะครับเลยทำให้ลิเวอร์พูลในเกมเนี่ยก็ค่อนข้างสเปซสปะเลยคือมันแย่ทุกส่วนนะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวากองกลางไม่สามารถเซตบอลได้กราเฟนแบกเนี่ยแทบจะพลิกไม่ได้เลยนะครับแล้วทำให้เนี่ยรูปเกมมันก็เลยเป็นแบบหน้าเดียวเลยโยนกันไปโยนกันมาในการเล่นพอมาครึ่งหลังนะครับลิเวอร์พูลนั้นก็ไม่สามารถนะครับจะแก้โจทย์ตรงนี้ได้เลยนะครับก็คือพวกเขานั้นถูกบีบให้เล่นนะครับทางริมเส้นมากเกินไปนะครับเลยทำให้เอเวอร์ตันนั้นรับมือกับลิเวอร์พูลได้ง่ายลิเวอร์พูลก็พยายามนะบางทีก็พยายามเล่นบอลตรงกลางแต่พอลิเวอร์พูลโดน press เร็วปั๊บและด้วยเกมนี้นะครับจ่ายบอลค่อนข้างแย่ทำให้ลิเวอร์พูลไม่สามารถประติดประต่อบอลจากแดนกลางได้ครึ่งหลังลิเวอร์พูลนั้นก็ยังเป็นฝ่ายนะครับที่ยังไม่สามารถสร้างโอกาสได้ดีสักเท่าไหร่เอเวอร์ตันมีหลายช็อตหลายจังหวะเลยสร้างความอันตรายนะครับให้กับลิเวอร์พูลนะครับเรียกได้ว่าลิเวอร์พูลเกมนี้ถือว่าอ่วมเลยเจอเอเวอร์ตันแต่ผมต้องย้ำก่อนว่ามันก็อาจจะปกตินะสำหรับผมเจอเอเวอร์ตันมันไม่ใช่งานง่ายอยู่แล้วเกมนี้นะครับลิเวอร์พูลเนี่ยก็เลยโดนนะครับนวดใหญ่เลยนะครับหมายถึงว่าโดนกระแทกโดนกระทันลิเวอร์พูลก็มีอารมณ์เสียบ้างนะครับและด้วยการที่โดนใบเหลืองเนี่ยมันก็เลยทำให้เล่นยากมากในหลายๆจังหวะลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยก็มีบางจังหวะที่ผมเห็นว่านะครับอาร์เนอร์พยายามให้ซาร่านั้นนะหุบเข้ามาข้างในบ้างออกไปข้างนอกบ้างเพื่ออะไรเพื่อสร้างความสับสนนะครับให้แผงแดนรับของทางด้านเอเวอร์ตันแต่นะครับในท้ายที่สุดแล้วก็ยังดูไม่ค่อยประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่แล้วก็น่าสนใจเลยเกมนี้นะครับทางด้านของอาร์เนอร์นั้นเลือกที่จะเปลี่ยนไรอันกาเฟนแบกออกแล้วก็คอนเนอร์แบดลี่ออกนะครับโดยเทรนต์นั้นมาเล่นแต่เทรนต์นั้นไม่ได้เล่นเป็นวิงแบ็กเล่นเป็น invert full back นะครับก็คือขยับเข้ามาเล่นข้างในนะครับคู่กับแม็กอลิสเตอร์ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยจากที่มีปัญหาไม่สามารถนะครับพลิกบอลจากแดนกลางได้ก็คือจะพยายามใช้จุดนี้นี่แหละใช้เทรนต์ในการเปิดแล้วก็พลิกบอลจากแดนกลางเพราะว่าลิเวอร์พูลคิดว่าพวกเขานั้นต้องเล่นตรงกลางมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าถูกบีบให้ออกไปแบบเนี้ยโอ้โหเรียกได้ว่านะครับมันจะถูกเป็นการเล่นบอลหน้าเดียวเกินไปก็ถามว่าดีขึ้นไหมสำหรับผมก็ดีขึ้นแค่บางจังหวะนะครับแต่บางจังหวะก็ยังโดนเอเวอร์ตันเจาะยังดีนะเอเวอร์ตันนั้นไม่คมนะครับไม่อย่างนั้นอาจจะโดนตอกฝาโลงไปแล้วนะสำหรับลิเวอร์พูลแล้วก็นะครับทางด้านของเคอร์ติสโจนมาเนี่ยอันนี้เนี่ยผมเข้าใจอาร์เนอร์นะต้องการการเก็บบอลของเคอร์ติสโจนเอาไว้เพราะลิเวอร์พูลเนี่ยเก็บบอลได้ก็จริงแต่ไม่ได้มีช็อตลูกอันตรายสักเท่าไหร่นะครับมันก็จะมีความเสี่ยงนิดนึงนะเพราะโจนั้นบางทีเก็บบอลก็อาจจะเป็นจังหวะนรกแต่จังหวะแบบเนี้ยอาจจะต้องใช้นักเตะแบบนี้ในการเล่นนะครับซึ่งถือว่าเกมลิเวอร์พูลมันดีขึ้นนะแต่ดีบางจังหวะเพราะมันก็ยังมีบางจังหวะที่โดนสวนกลับอยู่หลังจากนั้นอาร์เนอร์นะครับก็ทำการแก้เกมต่อนะครับโดยเอาโรเบร์ตสันออกแล้วซิมิคัสลงมาโรเบร์ตสันติดใบเหลืองและเกมนี้เล่นไม่ค่อยดีเนาะแล้วก็ดาวินนูนเยสลงมาแทนกัคโปแล้วก็ดีอาร์ตไปยืนปีกอีกครั้งหนึ่งลูกที่ลิเวอร์พูลเนี่ยขึ้นแซง 2-1 คือด้วยความที่ลิเวอร์พูลเนี่ยต้องการประตูการยืนเนี่ยดาหน้าของเขานั้นเนี่ยทำให้มีโอกาสในการสร้างจังหวะได้ แล้วก็เป็นความเฉียบคมของซาล่าทำให้ลิเวอร์พูลนั้นขึ้นนำ 2-1 นะครับอันนี้ก็ต้องชมเรื่องการเก็บบอลแถว 2 ของลิเวอร์พูลด้วยมันดีขึ้นมากๆเลยนะครับทำให้ลิเวอร์พูลนั้นสามารถนะครับได้ประตู แต่ก็มีช็อตเสียวหลายช็อตนะกว่าจะได้ 2-1 นะครับก็ถือว่าพอมีโอกาสปั๊บก็สามารถฉกฉวยโอกาสของตนเองได้พอหลังจากนั้นลิเวอร์พูลนะครับก็พยายามเล่นตามเกมนะแล้วก็ยังพยายามเล่นเกมรุกอยู่นะครับเพราะรู้แหละว่า 2-1 นั้นมันก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ด้วยเวลาที่มีนะครับแล้วก็เกมนี้นะครับถึงแม้ผมจะพูดไปตอนต้นว่าเฮ้ยดาร์วินนูนเยสเนี่ยควรลงมานะในฐานะนะครับนักเตะที่เก็บบอลได้ แต่ปรากฏว่ามันก็มีบางช็อตแหละที่เก็บบอลได้ แล้วก็บางช็อตก็ยังมีความกาวเดิมๆของดาร์วิน คือเขาอยู่ข้างหน้า 2-3 คนพี่แกก็จะแหวกเข้าไปนะครับในการจะเลี้ยงเข้าไปทำประตูถามจริงว่าเองสามารถแหวกไปได้ขนาดนั้นเลยเหรอนะครับคือมันก็ยังมีความลักๆลั่นๆอยู่นะของดาร์วิน ซึ่งดีอาร์ตนะครับเอาจริงเนี่ยถูกจับไปยืนปีกปรากฏว่าเกมนี้ก็ยังเล่นไม่ดีเหมือนเดิมนะครับถือว่าเป็นเกมที่แย่ของดีอาร์ตนะมันไม่สามารถนะครับสร้างความอันตรายได้บางช็อตบางจังหวะนั้นเนี่ยก็เล่นนะครับมากจังหวะเกินไป แล้วก็หลังจากนั้นจะเห็นว่าแผนของลิเวอร์พูลเนี่ยก็จะพยายามเล่นนะครับบอล 1-2 มากขึ้น เล่นบอลสั้นนะครับบอลแบบจังหวะเดียวนะครับจังหวะไหนไม่ได้ก็ไม่พยายามฝืนนะครับอาจจะมีฝืนบ้างจากลูกเปิดของเทรนต์แต่นะครับก็สามารถเก็บลูกแถว 2 ได้ แต่ก็ไม่ได้เปิดพร่ำเพรื่อขนาดนั้นเอาเปิดนะครับในจังหวะที่ควรจะเปิด เพราะว่าด้วยบอลนำอยู่ 2-1 นั้นเนี่ยถ้าเล่นแบบบ้าๆมากเกินไปนะครับอาจจะโดนสวนกลับและเสียประตูได้ หลังจากนั้นนะครับลิเวอร์พูลก็ทำการเปลี่ยนตัวนะครับเอาโชต้าลงมาแทนที่ของดีอาร์ตนะครับก็ด้วยความด้วยดีอาร์ตนั้นเพิ่งลงเกม FA คัพไปนะครับโชต้านั้นก็ควรจะมีโอกาสในการลงเล่น และหลังจากนั้นนะครับท้ายเกมเนี่ยลิเวอร์พูลนั้นก็คือโดนนวดเลยนะครับคือมันจะมีบางช็อตเนี่ยที่ลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยก็พยายามเล่นนะครับแต่ปรากฏว่าโดนเอเวอร์ตันตีเสมอ 2-2 นะครับช่วงท้ายทดเจ็บแล้ว อันนี้เนี่ยเราต้องพูดเลยนะครับว่าเป็นความห่วยนะครับของกองหลังลิเวอร์พูลอย่างชัดเจน คือช็อตนี้นะครับไม่ควรปล่อยบอลตกเลยนะครับพอปล่อยบอลตกปั๊บเนี่ยเรียบร้อยเลยนะครับมันไม่ควรทำให้ลิเวอร์พูลนั้นโดนทดเจ็บไปนะครับเป็นประตู 2 ประตูต่อ 2 คือเชื่อได้ว่ามีดราม่าท้ายเกมแน่นอนนะครับคือโอเคแหละมันจะมีอาการบาดเจ็บของนักเตะเอเวอร์ตันใช่ไหมแล้วก็มีทดเกินมา แต่ทดเกินเนี่ยค่อนข้างที่จะนานเลย แล้วก็มีช็อตนะครับจะซัดกันท้ายเกมอีกนะของเคอร์ติสโจนนะครับว่าเรียกได้ว่าเป็น 1 เกมเลยนะครับก็ผมเข้าใจนะด้วยความที่เป็นเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้นะครับเคอร์ติสโจนเป็น Scouser นะมันก็ประมาณแบบนี้นั่นแหละครับก็ถือว่าเป็นบทเรียนของลิเวอร์พูลละกันเกมแบบนี้นะครับคือจริงๆเนี่ยด้วยการเล่นและการลิเวอร์พูลเนี่ยค่อนข้างเล่นไปตามอารมณ์กับเอเวอร์ตันค่อนข้างเยอะเลยทำให้บางครั้งเนี่ยการเล่นหลายจังหวะเนี่ยอาจจะมีเหม่อบ้างนะครับมีพลาดบ้างอ่ะเราก็ต้องให้กำลังใจลิเวอร์พูลไปนะครับในท้ายที่สุดแล้วก็ 1 แต้มสำหรับผมกับเอเวอร์ตันไม่ได้แย่นะครับมันแค่น่าเสียดายมันควรได้ 3 แต้มนะครับจากสกอร์ที่มี และกรรมการแม่งนะโอลิเวอร์นะก็ยังมาให้นะครับเหลืองแดงเคอร์ติสโจนอีกนะครับว่าผมเนี่ยแทบปวดหัวเลยล่ะสำหรับเกมนี้เรียกได้ว่าอ่ะก็เป็น1เกมที่เรานั้นนะครับก็เป็นบทเรียนแล้วก็พัฒนาตนเองต่อไป ซึ่งผมค่อนข้างนะครับเข้าใจเคอร์ติสนะเพราะว่ามาแบบว่าดีใจเย้ยนะครับแฟนลิเวอร์พูลนะครับเคอร์ติสมัน Scouser อยู่แล้วนะครับยังไงก็ต้องโกรธอ่ะก็ต้องดูต่อว่าจะเป็นยังไงนะหลังเกมนะครับดราม่าเพียบแน่นอน